10ล่างเดินดี สูตรที่2งวดวันที่16 ตุลา67งวดที่แล้วชนกัน2สูตร เหลือแค่2ตัวนะ งวดนี้2สูตรชนกัน จะเหลือกี่ตัว ให้ชนเอาเองนะครับ ดูเอาเอง มาดูสถิติย้อนหลังนะครับ ใครที่ไม่ชอบใครที่หาว่าลีลา ก็ไปให้ไกลสอตอเลยนะครับ อย่ามาเกะกะอยู่แถวนี้งวดที่1 04568 ออก46งวดที่2 60124 ออก66ครับสำหรับคนที่ ยังไม่เห็นสถิติเพิ่งมาเจอคลิปนี้ก็ดูกันไปครับ ส่วนคนที่เคยดูแล้ว หาว่าลีลา หรือว่ายึกยัก กักอย่างนู้นอย่างนี้ นะครับ ไปให้ไกลส่งติง ครับ ไปให้พ้นพ้น คนอื่นก็จะดูกัน อย่ามากวงส่งติงแถวๆนี้ไปให้พ้น งวดที่5 14มา1งวดที่6 9 5 9 0 1 3ออก9 1นะครับ มันเป็นการทำลายสมาธิสำหรับ ผู้ที่โพสต์ข้อมูลให้นะครับ มาเที่ยวคอมเมนต์ กวงส่งติง ไอ้ส่งติง ไม่ชอบดูก็ ไปไกลๆส่งติงนะครับ8 9มา8 คนอื่นก็จะดูกันงวดที่9 0 4 5 6 6 8 มา 6 ออก 6 1งวดที่10 4 8 9 0 2ออก 09นะมึงชอบช่องไหนมึงก็ไปสมหัวกันที่ช่องนั้น อย่ามากวงส่งติงอยู่แถวๆนี้ ไอ้ส่งติง79ครับออก79มา7งวดที่13 3 7 8 9 1ออก78 14 9 3 4 5 7ออก90 15 7 1 2 3 5ออก79มา7 16 6 0 1 2 4ออก17 17 2 6 7 8 0ออก60มา6 18 9 3 4 5 7ออก42 19 9 3 4 5 7ออก31 20 2 6 7 8 0ออก89 21 2 6 7 8 0ออก21สูตรที่มันเดินดีมาตลอดอย่าฝันหวานว่า มันจะเดินดีต่อทุกงวดนะครับ ใช้สมองคิด อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆมีผิดก็ต้องมีถูกมีถูก ก็ต้องมีผิด8 2 3 4 6ออก28 2หลักสิบ งวดที่24 1 5 6 7 9ออก9 4มา9 25 8 2 3 4 6ออก37มา3 26 0 4 5 6 8ออก59 5หลักสิบ งวดที่27 1 5 6 7 9หลักสิบล่างนะครับ งวดที่แล้วเข้าทั้งสองสูตรงวดนี้ มันจะซวยทั้งสองสูตรหรือจะเข้าทั้งสองสูตร ดูกันต่อไปนะครับ ส่วนใครที่คอมเมนต์กสตนี่ให้หยุดนะ มาดูข้อมูลดีๆอย่ามาควง ส่งติงนะ ไอ้แย่เม็ด15679ชอบไหม งวดที่แล้วเข้า ทั้งสองสูตรนะครับ งวดนี้มันจะมาต่อหรือไม่ โอเค